ครับสวัสดีครั้งครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายน 2563 นะครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันเข้ามาครับใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันเข้ามา อย่าลืมนะครับเพจเรามีครูบาอาจารย์ดังนั้น กดแชร์เป็นค่าครูกันด้วยนะครับกดแชร์เป็นค่าครูกันด้วยนะครับกดไลค์กดหัวใจเป็นค่าครูกันด้วยนะครับ แนวต้านมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 แนวครับแนวต้านมี 6 แนว แนวต้านมี 6 แนวแนวต้านที่ 1 1,945 เหรียญ แนวต้านที่ 2 1,950 เหรียญ แนวต้านที่ 3 1,960 แนวต้านที่ 4 ก็คือ trend line trend line ตอนนี้กดลงมาอยู่ที่ 1,964 แล้วครับ นะครับ 1,964 เป็นแนวต้านที่ 4 แนวต้านที่ 5 1,973 high ของเมื่อวานนี้ 1,973 จำกันได้เนาะ ก็เป็นแนวต้านไปแล้วแนวต้านถ้ามันทะลุแนวต้านต่อไป 2,000 เหรียญครับแนวต้านจิตวิทยากลมๆ 2,000 เหรียญ แล้วแนวต้านหลักของเราอยู่ตรงไหน เป้าหมายยาวไกลของเราอยู่ที่ 2,120 กับ 2,160 เหรียญจำกันได้เนาะ เพราะผมได้จองพื้นที่แนวต้านตรงนี้ไว้เผื่ออนาคตเนาะ <laughs> โอเคนะ อ่ะแนวรับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 แนวรับมี 6 แนวครับ แนวรับที่ 1 โลเช้านี้เลยครับ 1,936 เหรียญโลเช้านี้เลย 1,936 เหรียญเป็นโลในอดีตที่เช้านี้ลงมาแตะแล้วก็ยังไม่หลุดลงไปนะครับ ตอนนี้กำลังเด้งขึ้นมานิดๆนะ ตอนนี้อยู่ที่ 1,939 ก็เด้งขึ้นมาเล็กน้อยแนวต้านแนวรับที่ 2 1,932 เหรียญครับ 1,932 เหรียญแนวรับที่ 3 1,929 1,929 แนวรับที่ 4 1,921 แนวรับที่ 5 1,914 1,914 จำได้ใช่ไหมครับมันมาจากโลในอดีตเนาะแนวรับที่ 5 1,910 1,910 ก็คือ trend line เนาะ trend line ที่เราลากนะครับ แนวรับที่ 6 โลในอดีต 1,906 เหรียญ นะครับก็เท่านี้ก่อนครับไม่น่าหลุดลงไปหรอก 1,906 เหรียญไม่น่าจะได้เห็นนะ ถ้าได้เห็นนี่ก็ต้องระวังแล้วล่ะ โอเคนะ ย้ำอีกทีครับแนวรับ 1,936 1,932 1,929 1,921 1,914 1,910 แล้วก็ 1,906 เหรียญนะครับ หลุด 1,906 เหรียญ มันจะไม่งามนะครับต้องระวังด้วยนะ ความงามมันจะหายไปเลยนะครับ โอเคนะ ระมัดระวังตัวกันด้วยครับสำหรับ Day Trade นะครับ อันตรายนะช่วงนี้เหวี่ยงสนุกสนานอย่าเพลินนะครับทำกำไรกันอย่าเพลินนักเนาะการเพลิดเพลินเกินไปบางครั้งก็อาจจะเป็นการสูญเสียได้นะครับ รอแนวโน้มดีๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์เป็นค่าครูกันด้วยนะ แล้วเจอกันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ สวัสดีครับ